ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาสอนหาโทเค็นตัวใหม่นะครับหรือว่ากิจกรรม 7 ปีนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือกิจกรรม 7 ปีได้เปิดให้เล่นแบบทางการแล้วนะครับเนาะเราก็จะมีการแบบว่าหาโทเค็นเยอะแยะมากมายเพื่อแลกของฟรีๆนะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนหาโทเค็นไม่พอนะครับแล้วก็จะมาบอกในส่วนของจุดลับของฟรีๆต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับเนาะว่าจุดนี้สามารถรับของได้แล้วก็จุดนี้นะครับเนาะรับอะไรได้บ้างนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆจุดนะครับเนาะทุกคนก็ยังไม่รู้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมานะครับเนาะบอกทั้งหมดแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆนั่นเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะทำการนะครับเนาะเรียกได้ว่าแจกของให้แบบฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะถ้าคนไหนเข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับส่วนของนะครับเดี๋ยวพี่แจกให้เองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะกิจกรรม 7 ปีนะครับเนาะเรียกได้ว่าได้เปิดให้เล่นเป็นทางการแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าครบรอบ 7 ปีนะครับเนาะก็คือของฟรีเยอะมากๆนะครับเนาะบางคนก็ยังไม่รู้จักรับเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือพี่จะมาเริ่มต้นนะครับจากกิจกรรมตัวแรกกันเลยนะครับเนาะก็คือสำหรับกิจกรรมตัวแรกเราจะมาเริ่มนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเรามีแบบว่าของฟรีในนี้ด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสามารถรับของฟรีในนี้ได้ด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนรับแล้วกันนะครับว่ารับยังไงอะไรประมาณไหนได้นะครับทุกคนมาทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออันแรกนะครับก็เป็นภารกิจพิเศษนะครับสำหรับภารกิจพิเศษนะครับเนาะเราสามารถนะครับก็คือรับโทเค็นในส่วนของตรงนี้ได้นะครับเนาะเป็นการหาโทเค็นไปในตัวเลยนะครับก็เรียกได้ว่าภารกิจนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของไปที่ peak นะครับเนาะหรือว่าไปที่ต่างๆนะครับเนาะก็คือตาม map นะครับที่เขากำหนดนะครับก็อ่านอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับพี่คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าเขียนละเอียดมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเราสามารถหาโทเค็นจากจุดนี้ได้นะครับเนาะเป็นร้อยๆอันเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีในนี้ก็มีนะครับก็คือ ให้เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับเนาะเราก็จะเห็นโพสต์ต่างๆนะครับเนาะเราสามารถร่วมเล่นสนุกกับกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ แต่ละคนก็โพสต์นะครับเนาะก็คือทักหากันนะครับเนาะหรือว่าทักทายกันในนี้นะครับ ก็จะเป็นการโพสต์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับ เราก็สามารถไปคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนการโพสต์ก็นี่เลยนะครับเนาะกดโพสต์ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโพสต์ของฉันนะครับเนาะเราก็โพสต์ได้เลยนะครับ ทุกคนส่วนพี่จะโพสต์ว่านะครับเนาะก็คือโพสต์แบบนี้แล้วกันนะครับเนาะครบรอบกิจกรรม 7 ปีแล้วนะครับเหลือเพื่อนกันกี่คนบ้างนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะก็คือตอนแรกพี่เล่นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเพื่อนเยอะมากนะครับ ปัจจุบันครบรอบ 7 ปีนะครับ ตอนนี้ไม่เหลือเพื่อนสักคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนเราก็สามารถโพสต์ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะโพสต์ตามนี้ได้เลยนะครับเนาะหรือว่าคนไหนอยากโพสต์แบบไหนก็โพสต์ได้นะครับเนาะเมื่อเราโพสต์เราก็จะได้ในส่วนของฟรีๆนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้ในส่วนของบัตรกรอย่อนะครับเนาะเรียกได้ว่าจุดนี้นะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็สามารถร่วมเล่นสนุกนะครับเนาะเพื่อรับบัตรกรอย่อได้นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเล่นได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจบจากภารกิจนี้แล้วนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจบจากภารกิจนี้นะครับเนาะไปต่อที่ภารกิจอื่นกันบ้างนะครับเนาะเพราะว่าใจกลางหลักจริง ๆ ของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือจะได้หาโทเค็นนะครับเนาะเพื่อมาแลกของฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะในวันที่ 6 นะครับเนาะเดือน 7 นะครับก็เข้ามารับในส่วนของไม้เบสบอลตัวใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าภารกิจต่อมานะครับเนาะก็เป็นภารกิจรับ ice wall ฟรีๆนะครับทุกคนมีทางด้านของนี่เลยนะครับ เรียกได้ว่ารับ ice wall ฟรีนะครับมี 4 ขั้นตอนนะครับเนาะก็สามารถอ่านตามนี้ได้เลยนะครับเนาะขั้นตอนแรกขั้นตอน 2 ขั้นตอน 3 ขั้นตอน 4 พูดง่ายๆก็คือลงไปเล่นใน minimap นะครับเนาะก็คือแบบว่าลงไปเล่นใน minimap Peak นะครับหรือว่าลงไปเล่นในโหมด rank นะครับในโหมดทั่วไปนะครับก็สามารถทำภารกิจได้แล้วนะครับเนาะแล้วก็รับในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นรับ skin ice wall แบบฟรีๆนะครับเนาะก็มี4ขั้นตอนเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของการกดเข้าร่วมตรงนี้นะครับเนาะการกดเข้าร่วมตรงนี้นะครับถามว่าโทเค็นทั้งหมดนะครับเราได้ใช้หรือเปล่านะครับก็จะได้ใช้ในตรงนี้นั่นเองนะครับเนาะก็คือเราจะได้เก็บโทเค็นทั้งหมดทั้งมวลที่มีนะครับเนาะเพื่ออ่านเนื้อเรื่องนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเราจะได้อ่านเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับเนาะหรือว่าจะมีเนื้อเรื่องโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเนาะและเราจะได้นะครับเนาะในส่วนของกล่องต่างๆนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของหน้ากากบ้างอะไรบ้างเยอะแยะมากมายตามนี้นะครับเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเราจะได้ในส่วนของหาโทเค็นมาแลกนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโทเค็นสำคัญที่สุดนะครับ ทุกคนก็ ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโทเค็นก็คือหาได้ 3 จุดนะครับเนาะเล่นกิจกรรม 7 ปีนะครับเนาะแล้วก็เก็บได้ตาม map นะครับใครดัน CC อยู่สามารถเล่นจบเกมแล้วก็รับอัตโนมัติได้เลยนะครับเนาะในโหมด CC นะครับเนาะเรียกได้ว่าโหมด rank โหมดธรรมดานะครับเนาะแล้วก็โหมดสร้างห้องไม่สามารถรับได้นะครับเนาะย้ำนะครับว่าสร้างห้องไม่สามารถรับได้ในส่วนของโทเค็นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะมีโหมดเยอะแยะมากมายให้เล่นนะครับเนาะ rank ทั่วไปนะครับธรรมดานะครับเนาะ CC ธรรมดาหรือว่า CC rank นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับมันก็จะมีตามนี้นะครับภารกิจรายวันภารกิจพิเศษนะครับเนาะโหมดจัดอันดับโหมด CC นะครับทุกคนก็สามารถเก็บตามนี้ได้นะครับเนาะในส่วนของโทเค็นนะครับก็จะมีให้เก็บนะครับเนาะเรียกได้ว่าเก็บไม่ได้ยากเลยนะครับเนาะเก็บง่ายๆนะครับเนาะสามารถเก็บได้ทุกคนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนได้เล่นนะครับเนาะเรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามาเกือบเดือนนะครับเนาะ24 วันเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100%นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็น่าจะอยากเล่นแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมประมาณนี้นะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้พี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย